สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูไม้ผลบ้างนะครับวันนี้ ผมอยู่ต่อหน้าต้นลำไยนะครับซึ่ง เป็นต้นที่กำลังเรียกว่าเป็นต้นวัยรุ่นหนุ่มสาวเลยนะครับกำลังให้ลูกอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต้นลำไยนะครับที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ดูจากการแตกกิ่งก้านของเขานะครับ หนึ่งต้นมาเนี่ยนะครับจะแตกกิ่งก้านออกไปเยอะเลยนะครับสี่ห้ากิ่งนะครับ และจำนวนสี่ห้ากิ่งนั้นก็แตกกิ่งออกไปอีกนะครับและตอนนี้ครับ เขากำลังให้ผลครับคุณผู้ชมครับนี่ผลของเขานะครับ อ่านะครับกำลังสวยงามนะครับนี่ เทียบกับมือนะครับนี่ลูกขนาดนี้นะครับ ส่วนลำไยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ ครับ ต้นนี้ผลอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ อ๋อเขายังเล็กอยู่นะครับอันนี้ต้นนี้ลูกยังเล็กกว่านะครับนี่ นี่ครับยังเล็กกว่านะครับ สวนลำไยสวนนี้นะครับพื้นที่ประมาณสักสามไร่นะครับ เจ้าของก็ปลูกลำไยเป็นหลักนะครับ นอกจากปลูกลำไยแล้วนะครับเจ้าของก็ยังมีการปลูกนะฮะ มันสำปะหลังนะครับแทรกอยู่ระหว่างนี้ด้วยนะครับอยู่ระหว่างกลางนะครับนี่ นะครับต้นมันสำปะหลังแล้วก็ยังมีปลูกน้อยนานะครับคุณผู้ชมครับนี่ น้อยนาแทรกสลับนะครับ ก็ ระหว่างที่ ต้นลำไยนะครับยังต้นไม่ใหญ่มากนะครับ แสงแดดเนี่ยยังไม่ปกคลุมต้นอื่นๆนะครับ เราก็สามารถปลูกต้นอื่นๆได้นะครับ มันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นลำไยต้นนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เออมันเป็นอะไรเนาะนี่เนาะนี่ นี่ครับ มันจะเป็นแบบ ดอกออกมาแล้วมันก็ร่วงหล่นหมดเลยนะครับนี่ นี่ครับ เออเป็นก้อนๆนะครับไม่ใช่มีก้อนเดียวนะมีหลายก้อนนะครับ แต่ว่าผลก็ออกนะครับนี่นี่ผมว่านี่มีผลแตกด้วยครับคุณผู้ชมครับ แตกออกมาก็เห็นเนื้อในสีขาวๆนะครับหลุดร่วงนะครับอ่ะ โอเคครับก็ยังมีลูกอื่นที่เขายังสามารถใช้การได้นะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สวนลำไยนะครับ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยผมจะถ่ายต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับวันนี้ ผ่านสวนลำไยก็อดใจไม่ไหวนะครับก็มาลองดูไม้ผลบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้เช่นกันนะครับต้นลำไย อ่า ลำไยนี่ถือว่าให้ความหวานเยอะมากเลยนะครับเวลาผลที่เรารับประทานไปนี่นะครับ ผลเขาจะหวานแบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับ นอกจากปลูกต้นลำไยนะครับต้นน้อยหนาแล้วนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็ยังมีต้นสตอด้วยนะครับเป็นสตอที่เกิดอยู่บน แผ่นดินอีสานนะครับเกิดจากฝีมือการปลูกของมนุษย์นะครับแล้วก็จะมีต้นมะม่วงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยนะครับของผู้ที่มาเฝ้าสวนนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับยังไม่ออกผลนะครับต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนแต่ไม่ออกผลนะครับในขณะเดียวกันนะครับนี่ มาดูต้นนี้ครับฝั่งขวามือของผมนะครับ นี่ครับต้นนี้ต้นเล็กๆนะครับ แต่ออกผลเยอะมากกว่าต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมครับอ่าเป็นก้อนก้อนแบบนี้นะครับนี่นะ เอ๊ะแล้วมันเป็นอะไรเนาะครับ การปลูกลำไยนะครับสวนนี้นะครับจะสังเกตว่าจะมีช่องว่างห่างพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าระหว่างต้นเนี่ยมันก็จะ อ่า มีโอกาสที่จะขยายนะครับ พอมันโตมาเนาะกิ่งก้านมันก็จะขยายนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็จะมาชนกันนะครับฉะนั้นถ้าเราปลูกแคบๆไว้นะครับ โอกาสขยายของเขาก็จะมีน้อยลงนะครับแล้วผลผลิตก็จะได้น้อยนะครับ เพราะว่าว่ากันว่านะครับถ้าเราจะปลูกไม้ผลเนี่ย เรื่องแสงนี่เป็นเรื่องสำคัญครับต้อง ให้เขาได้แสงอย่างเต็มที่นะครับเขาถึงจะให้ผลผลิตอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ ถ้าเกิดว่าผมมาในช่วงที่เขาออกผลนี่พร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยผมจะซื้อไปฝากทางบ้านเลยนะครับ ครับแต่ว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ นี่ครับ ผลของเขานะครับ ลำไยนะครับ ลำไยนี่ปลูกในหลายพื้นที่เลยนะครับหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะแถบภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ รวมถึงภาคอีสานบ้านผมนี่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็ปลูกหลายพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นลำไยอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับออยู่ท้ายเขื่อน สายตรีสี่นะครับเขื่อนเมฆานะครับ เออ เนี่ยครับ ต้นเล็กๆก็ออกผลครับคุณผู้ชมครับ อันนี้อันนี้ก็ยังว่าใหญ่นะครับแต่ไอ้ต้นนี้นะครับ ไอ้เล็กนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับก็ออกผลมาแบบ ไม่ใช่ออกน้อยๆด้วยนะครับนี่ออกเยอะด้วยนะครับ นี่ แสดงว่านะครับเจ้าของนี่ดูแลดีเป็นอย่างมากนะครับ ให้ความเอาใจใส่ดูแลเรื่อง ต่างๆนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำอะไรต่างๆเป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับ ต้นนู้นจะต้นใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ผลผลิตก็จะเยอะนะครับส่วน ฝั่งด้านหน้าผมตอนนี้นะครับก็คือ ชาวบ้านนะครับเขาก็จะมีการปลูกต้นมันสำปะหลังนะครับ เพิ่งน่าจะเพิ่งลงนะครับ จะเพิ่งลง ส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นต้นน้อยหนานะครับ น้อยหนาตอนนี้กำลังออกดอกนะครับดกด้วยนะครับดอกเขานี่เยอะนะครับนี่ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ดอกนี่ก็ดอกนะครับ ดอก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 นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่โอ้ต้นเล็กๆอะไรลูกดกขนาดนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ในกิ่งเดียวนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมีแต่ดอกเขาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ที่จริงแล้วบริเวณนี้ต้นนี้นะครับน่าจะเป็นต้น ลำไยนะครับแต่น่าจะมีการตายเกิดขึ้น เจ้าของก็เลยนำต้นน้อยหนามาปลูกนะครับซึ่งก็ ถือว่าให้ผลแน่นอนนะครับในเวลาอันใกล้นี้แหละนะครับตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับนี่ครับ ลำไยครับนี่ โอ้โห น่าดูน่าชมนะครับ ไอเห็นห่างๆแบบนี้นะครับมันยังลูกเล็กนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่ามันลูกใหญ่ขนาดอ่าที่เราพร้อมจะรับประทานเนี่ย คือแน่นอนครับว่ามันจะต้อง อ่าดูพุ่มพวงใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า อ๋อแต่มันแตกก็มีเนาะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมมันถึงแตกแบบนี้เนาะ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็คือ แตกก็คือแตกไปเลยนะครับ มันก็จะหลุดร่วงในที่สุดนะครับ นี่ครับ โหวันนี้ดีใจมากครับได้มาชมสวนลำไยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเดินนะครับ อ่าฝ่ากลางไปนะครับ ฝ่ากลางสวนลำไยไปจนสุดนู่นเลยนะครับ จะให้ดูสองฝากฝั่งนะครับ นี่โอ้ ต้นขนาดนี้เนี่ยต้นนี้ดกมากนะครับน่าจะดกที่สุดตั้งแต่ผมไปถ่ายตั้งแต่วินาทีแรกนะครับนี่ คุณผู้ชมดูสิครับ ลูกดกลูกใหญ่ลูกงามนะครับนี่ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับต้นเขานี่ไม่ได้ใหญ่นะครับ ถ้าเทียบแล้วก็น่าจะสักเท่าหน้าแข้งผมนี่เองนะครับนี่ นั่นต้นนี้เดียวนะครับ โอ้แต่ให้ลูกดกมากๆนะครับเออน่าสนใจน่าสนใจ นะครับอ่ามีที่ก็เริ่มอยากจะสนใจเรื่องทุเรียนอ่าลำไยบ้างแล้วนะครับนี่ อืม ครับนี่ครับ ลำไยลำไยนะครับที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ อ่านอกจากจะปลูกลำไยได้แล้วนะครับทุเรียนก็ปลูกได้นะครับอำเภอบ้านกรวดนี่ตอนนี้ ประสบความสำเร็จหลายรายแล้วนะครับ ปลูกทุเรียนนี่ได้เก็บขายแบบ หลายรุ่นแล้วนะครับ โดยเฉพาะแถบพื้นที่ เทือกเขาพนมดงรักนะครับบริเวณใกล้เขานี่จะมีน้ำซับมีอะไรเยอะนะครับ ก็จะสามารถปลูกต้นไม้ผลได้นะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ